โอ้โหที่กูตาย ดักช้าโคตรไวเลยพ่อ
วอย
มันเห็นเราก่อนอ่ะ
วอนฮีโร่ พี่เดชตายยังยัง
มันเข้าไปได้ไง พี่เดชมึงทำได้ไงวะ
เฮ้ยค้าง ทนายทนายอยู่ทนายยิงไปค้าง
ก๊อฟอยู่ไหน
เขาอยู่หลังมาเก็ตแล้ว
เออ
มันอยู่ไหน มันไปเอาพิกกี้ด้วย
เฮ้ยพี่มันอยู่อู ยิงมันตายไปหนึ่งแล้ว
ไปไปรอมัน พี่เดชมันเข้าหัววะ พี่กี้มันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงไอ้ใต้อูอ่ะ หน้าพี่เลยเนี่ย
เห็นแล้ว
อยู่หลังบังเกอร์แล้ว อยู่ตรงรถแล้วตรงรถแล้ว
เข้าแล้วเข้าไปไหนฮะ
เข้าไปแล้ว
รอ พี่กี้วิ่งกลับมา
กูไปเก็บของฟรีดีกว่า
วิ่งกลับมาทางผมดิ เฮ้ยพี่กี้ผมไม่ช่วยพี่เดชนะ
ช่วยพี่เดชก่อนดิ ช่วยพี่เดชก่อน
อ่าโอเคโอเค
กี่ตัว
มึงเข้ามาได้ไงที่ไหนพี่เดช
พี่เบนหาของใส่เลย
อุ้ยพี่ผมทำไงเนี่ยอูมันดักผมอ่ะ
ใครหัวตี้อะพี่เดชมึงเอาหัว
พี่เบนยิงยิงโล่หน้าไป
ชวนตี้ก่อน
ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจไหมมันไม่มี ซี แม็ก
มันมาอีกแน่นอนพี่เดชพี่ หัวตี้แล้วพี่เดช
พี่เดชด่าหัว
สิบสี่แถวสองครับพี่
เป็นนมเป็นนมหรือเป็นลม นมขนมแป๊บ
บ้านมีกี่เกียนวะ
สี่ เบนซ์พี่เบนซ์อย่า
สวย
ไปหนึ่ง
อีเมตาย
ขวาเหลือขวาเหลือข้างหน้าขวา พี่เบนซ์ล็อก
เดี๋ยวแล้วต้องล็อกไอ้เหี้ย
สองตัว กูนึกว่าพี่เบนซ์เชิญไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
พี่เดชล็อกขวาไว้หน่อยได้ปะ พี่เดชล็อกขวาไว้หน่อยได้ปะ มันตายมันตาย
ตายแล้ว
พี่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  ตายพี่สองหนึ่งสอง สองตัวสอง ตาย
ไก่ตีนี่
ตายตายตายเหลือตัวเดียว ขวามือพี่อะ หลังโล่หลังโล่
ออกไปแล้วพี่เดช มาแล้วมันมาแล้ว มันออกไปอีกแล้วเฮียเดี๋ยวเก็บยาอ่อน
กี้ไม่เก็บตัวเต็มไปก่อนนะ
โอเคเอาไปเลย
พี่กี้ไปเก็บข้างในพี่กี้ไปข้างในเลย
เดี๋ยวขอแยกแม็กก่อน
โอเคโอเค ขอนัวของมั่งของกูตกเต็มเลย
เอออยู่มุมสามเหลี่ยมมาปะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเปลี่ยนแม็กซี่ก่อน
นี่ไหม ตำรวจมาเต็มเลยสัตว์
เข้ามาข้างใน แล้วไอ้ไอ้ไอ้โล้นอะไอ้โล้นเหล็กไหลอะ
พี่
ข้างนอกไม่แน่ใจแต่ว่าใน market มีตัวหนึ่งไอ้ไอ้โล้นเฮ้ยมัน ไว้ ทางซ้ายมีพี่
พ่อมึงเอ้ย
มีพี่เด็ก
ไอ้พีไอ้เหี้ย
ใคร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 เกิดมาวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมาบ้างหน่อย
ก้อนระวังไอ้กี้ระวัง ว่าแล้วมาเก็ต
ตาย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 
ก้อนมีโล่ไหมปะก้อน
โล่ไม้ไม่มีแล้ว
เอง
แต่เดี๋ยวหน้านะผมออกหลอดดีๆให้ได้
มันมี มันมีของทิ้งอยู่
พี่เดชพี่เดชขอกระเป๋า
อืมไอ้ไม้มึงตายตรงนั้นเหรอให้คนตายเขาเก็บของก็ได้
เปล่า อ่ะ
เวียนอิ่มบ่
ก็อิ่มอยู่
เดี๋ยวพี่ก๊อตตรงนี้มาเก็บได้ปะ
เก็บเพอ ไม่ตายมาดูเลย ของน่าจะเหลือเยอะอยู่อ่ะ กลับมาดีมาเก็ตเร็ว
มีสองอันเหรอ
อ่ะติดเลย
เออ
ขอเรียกมั่ง
กูมีกูมีสองอันนี้ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโอ้ยเยี่ยมแม็กก่อน
พิมพ์จะอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ดอกไปให้ก็ได้
เออ
เดี๋ยวดอกไปให้สองอัน กูมีสองอัน
เอายังไม่เป็นไร
อยู่กับพี่เดช
เด่นมันนะ พูดเฉยไม่ได้บอกว่าไปทาง
โอ้พี่เอ้ยสาม
โอ้ของเต็ม
ใหญ่
แยก
เลย
อุ้ยโอ้
โอ้โห กูหาง
ฟัง
แต่ในบ้านมีว่ะ เดี๋ยวไปดูไปดู เราคือนักลูด
ไหนของวะ
กูขึ้นไม่ได้
โอ้ไปโย โย โอนีสมาโอนีสมาโอนีสมาดูด
โอ้โห โอ้โห
หลังบ้านมา
ฟรีให้หมดเลยมันตายหมดแล้ว กูอิ่มแบบเตอร์เมื่อกี้อีกแล้ว
กูขออิ่มแล้ว
สามแยกหน้าหน้าดันไปสองตัวนะ
เอาไปโอเออ เอาผมให้มันกูจะดู กอกอกอดี
กลับบ้านมาแล้ว
แล้วแล้วแล้วกูกอกอดี
ติดติดติด
ดี
ติด
ดีดีดี
ติดติดติดติ
ดีดี
ด
ดีดีดี ดีดี
ติดติดติด เด็ดเด็ด เด็ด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 
พอพอพอ
เจ๊เจ๊อยู่บ้านสองเหรอ
ไปดิพ่อรออะไรอ่ะ
เอไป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  อ่า
พ่อเต็มแล้ว
อ่า
อ้าวพี่เดชเอาแล้วพี่เดช
กูไม่เจอเด็กเลย
อย่าอย่าเยอะอย่าเยอะ ไปเยอะไปเหอะ ดำบัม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  มีคนมากูไปอยู่
บ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง
ดีเฮีย
บ้านกูกูไป ไปอีโอ
อุปอยู่
ตาตื้ออู
หลังบ้านมา